อาถามได้เลยยกมือ มีคำถามไหม สิบห้านาทีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะพอเวลามีคนถามคนหนึ่งเดี๋ยวมันจะไล่ถามที่ได้ตอบไม่ทันล่ะ ค่อยดูได้เลย อ่ะมาคนแรก นี่คนใส่สูทหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นยกมือใช่ไหมอ่าน่ะยกมือแล้ว
ครับผม ผมอยากจะรู้ว่านรกกับสวรรค์ในความคิดของอาจารย์เบียร์เป็นยังไงครับ
ในความคิดอาจารย์เหรอ
ใช่ครับ
ไม่รู้เพราะกูไม่เคยไปเห็น ถ้าถามความคิดกูกูตอบไม่ได้เพราะกูไม่เคยเจอต้องรอกูตายก่อนแล้วกูจะกลับมาตอบให้นะหรือไม่งั้นมึงลองตายดูก่อนก็ได้จะได้รู้ว่าใครจะรู้ก่อนกัน ถามความเห็นอาจารย์ไม่ได้ ต้องถามตามความเห็นของพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ไปเห็นมาแล้ว ห้าคติที่ไปของสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดานี่เรียกว่าห้าคติที่ไปของสัตว์ ห้าคติที่ไปเนี่ยเราเห็นแล้วมนุษย์เป็นยังไงเราเห็นแล้วสัตว์เดรัจฉานเป็นยังไงเราไม่เคยเห็นอะไร เทวดาเปรตนรก เราไม่เคยเห็นก็เทวดาคือสวรรค์เราไม่เคยเห็นดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเทวดาเนี่ยเป็นสุคติอย่างยิ่งเป็นอาหารทิพย์เป็นวิมานทิพย์สมมุติเราตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาการตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยเรียกว่าโอปปาติกะเกิดด้วยการอุบัติ อุบัติคือเกิดแล้วโตเลย มีร่างกายทิพย์วิมานทิพย์ตามโภคทรัพย์ที่ตัวเองเคยบำเพ็ญบุญมาในฐานะการเป็นมนุษย์ รักษาศีลมากให้ทานมากไปเกิดเป็นเทวดาความสว่างความสวยงามวิมานใหญ่โตตาม เหตุปัจจัยที่เราเคยทำไว้สะสมโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญไว้ในฐานะของการเป็นมนุษย์คุณธรรมจริยธรรมที่เคยสะสมไว้ตัวเนี้ยจะไปเป็นบุญในการเกิดเป็นเทวดา ทุกขติก็เหมือนกันความเลวความชั่วที่เราเคยทำไว้ในตลอดชีวิตที่เราเคยดอนเนื่องในสันดานมาก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกที่ต้องไปต้องไปจองจำทุรนทุรายเจ็บปวดแสนสาหัสพระองค์ทรงบอกว่าการเกิดในนรกเนี่ยพระองค์บอกว่าพระองค์เนี่ยไม่เคยเจอการทุรนทุรายการจองจำเจ็บปวดใด จะหนักหนาสาหัสเท่ากับนรก อุปมาอุปไมยความเจ็บปวดรวดร้าวในนรก ความเจ็บปวดพอจะเทียบเท่าได้กับมนุษย์ พระพุทธเจ้าบอกว่าอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนมนุษย์โลกเราเนี่ยโดนจับด้วยการลงโทษแล้วลงโทษให้ต้องโดนหอกโดนดาบเนี่ยแทงวันละสามร้อยเล่ม เช้าร้อยเล่มกลางวันร้อยเล่มเย็นอีกร้อยเล่มตลอดร้อยปีไม่มีวันตายเจ็บปวดทรมานจากการโดนหอกแทงนั้นตลอดร้อยปีวันละหกวันละสามร้อยเล่ม คิดว่าเจ็บมากไหม คงจะทรมานน่าดูนะแค่เข็มเล่มเดียวยังเจ็บแทบเป็นแทบตายนี่เอาหอกเอาดาบมาแทงวันละสามร้อยเล่มแล้วไม่ตายด้วยนะแล้วไม่มีการรักษาเยียวยาด้วยนะจะเจ็บแบบนั้นซ้ำขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันในแต่ละวันเนี่ยเรียกว่าความทรมานในนรกอุปมาอุปไมยความเจ็บปวดเพราะมันไม่มีความเจ็บปวดใดในนรกที่จะสามารถเทียบได้กับความเจ็บปวดของโลกมนุษย์เรา มันจึงทรมานมาก อันนั้นเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนไว้แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าจริงหรือไม่จริง หน้าที่เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่มีจริงแต่หน้าที่เราในสิ่งที่ต้องรู้ว่าคุณธรรมจริยธรรมความเลวความชั่วมันมีผลต่อความทุกข์ความสุขในชีวิตปัจจุบันเหล่านี้แน่นอน ถูกต้องป่ะดังนั้นให้เราโฟกัสอยู่แค่ปัจจุบันก่อนคุณธรรมจริยธรรมมีจริงความดีความชั่วมีจริงชั่วส่งผลไม่ชั่วดีส่งผลดีมันมีจริงดังนั้นให้เราโฟกัสจุดจริงตรงนี้ก่อนเป็นที่ตั้งนรกสวรรค์วางไว้ก่อนเราพิสูจน์ไม่ได้เราเห็นไม่ได้แต่เราสามารถเห็นตรงหน้าได้ว่าทำสิ่งใดย่อมได้รับผล ของการกระทำนั้นอันนี้จริงเพราะฉะนั้นให้โฟกัสและยึดที่ตัวเหตุตัวผลตัวนี้เป็นหลักสำคัญ อ่ะคำถามต่อไป นายใครถามอีกยกมือขึ้น อ่ะนู่นนู่นนู่น
ขอสองคำถามได้ไหมครับ
ได้เอาเลย
คำถามแรกเราขำพระบาปไหมครับ
อะไรนะ
เราขำพระบาปไหมครับ
หัวเราะอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
หัวเราะพระขำพระ
ใช่ครับ
ขำมึงขำเขาเรื่องอะไรล่ะ
เขาสวดมนต์แล้วก็มีคนจุดประทัดแล้วเขาก็เอ้ย
อ๋อตกใจ ก็เลยแบบรู้สึกขำขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
คือถ้าเราไม่ได้มีเจตนาในการปรามาสมันแค่เป็นแบบตาเราไปเห็นพอดีแล้วก็เกิดตลกขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ถ้าเราขำพระแต่เรามีเจตนาหัวเราะเยาะเย้ย อันเนี้ยมีเจตนาชัดเจนไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าเจตนาชัดเจนเลยว่าเราเยาะเย้ยขั้นเราแบบขำบูลลี่หัวท่านว่าท่านหัวโล้นหัวล้านอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ย ในใจบางคนมันเริ่มบูลลี่กูแล้วเพราะกูหัวโล้นหัวล้านเหมือนพระ มึงเริ่มแล้วเนี่ยถ้าเรามีเจตนาแบบเนี้ยมีเจตนาในการที่จะปรามาสท่านอันเนี้ยเรียกว่าบาปเพราะฉะนั้นถ้าเราตลกปกฮาขำไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ได้ผิดอะไร ไม่บาป คำถามที่สอง
จะรับมืออย่างไรถ้าอาจารย์ขี้บ่นแต่พิจารณาตามเหตุและปัจจัยเราเป็นคนดีแต่อาจารย์เป็นไวยทองครับ
พวกมึงเข้าใจเหรอ เข้าใจป่ะ แต่กูไม่ค่อยเข้าใจว่าเขาว่าอะไรวะนี่ทุกวันนี้กูแก่แล้วใช่ไหมเนี่ยสรุปว่าวัยทองตามที่มันถามไม่จริงนะขออีกทีได้ไหมไม่เข้าใจความหมายอ่ะ
เราจะรับมืออย่างไรเมื่อเราเดินอยู่เป็นคนดีแล้วอาจารย์ก็บ่น เมื่อเราพิจารณาตามเหตุและปัจจัยอาจารย์เป็นไวยทองครับ
อ๋อความหมายก็คือว่าเราคิดว่าเราเป็นคนดีแล้วอาจารย์ก็ยังบ่นเราอยู่ทั้งที่เราเป็นคนดีอย่างนี้เหรอ แล้วที่อาจารย์บ่นเนี่ยเพราะว่าอาจารย์เป็นวัยทองใช่ไหม
ใช่ครับ
เออกูว่ามึงคิดเองแล้วมึงเป็นคนดี มึงคิดเองไงคือคำถามคือถ้ามึงดีจริงเขาจะบ่นมึงได้เรื่องอะไรแต่เพราะมึงไม่ดีไงเขาเลยบ่นมึงไม่ใช่เพราะเขาไวทองแต่เพราะสันดานมึงมันไม่ดีจริงไง ใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคนที่มันดีจนไม่มีอะไรตำหนิติต้องได้ใครจะไปแตะต้องอะไรกับเขาได้บางทีเขาบ่นเพราะเขาเป็นเพราะเราเป็นไงถ้าเราไม่เป็นจะบ่นทำไมเขาก็ไปบ่นคนที่เขาไม่เป็นดีกว่าเออคนที่เขาเป็นดีกว่าถูกต้องปะล่ะดังนั้นถ้าเราไม่มีอะไรให้บ่นมันไม่มีใครบ่นเราได้หรอกแต่เพราะเรามีอะไรให้บ่นไงมันจึงมีใครบ่นเราได้เพราะนั้นกูว่าเขาไม่ได้เป็นวัยทองหรอกแต่มึงน่ะเป็นวัยละเลงมากกว่าเออเป็นวัยปัญญาอ่อนนะนะ อ่ะคำถามต่อไป อ่ะตรงนู้น
ถ้าสมมุติรักเขาข้างเดียวควรทำยังไงดีคะ
อ้าวอยู่ตรงไหน ยกมือหน่อย ไม่เห็นโอเคถ้าถามว่าอะไรนะ
ถ้าสมมติว่ารักเขาข้างเดียวค่ะควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคะ
รักเขาข้างเดียวควรไปต่อหรือพอแค่นี้มึงยังคิดไม่ได้อีกเหรอ มันก็พูดอยู่ว่ามึงรักเขาข้างเดียวมึงจะไปต่อถึงไหนล่ะ มึงต่อถึงโลกหน้าชาติหน้าตายจากกันก็จะไปตามรักตามจองล้างจองผลาญเขาอยู่เหรอนี่มึงจะเป็นสัมภเวสีแล้วนะมึงจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะนะเนี่ยกูว่าอย่างนี้นี่ถ้าสิงได้สิงแล้วนะกูว่า ก็เขาไม่รักมึงอ่ะมึงจะไปยินดียินร้ายเขาทำไมก็ควรจบแค่นี้แล้วเขาไม่เอามึงอ่ะ ก็ไปหาคนใหม่ก็แค่นั้นเองมันง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาตัดใจเลยข้างเดียวไม่งั้นมึงก็เปิดเผยกันมาเลยกูชอบมึงมึงว่าไงพูดมาอย่างเงี้ยถามมาเลยถ้ามันไม่เอาโอเคกูไปจากมึงเองจบเราแยกกันก็แค่นั้นเองคนที่เราแอบชอบถ้าเรายินดีในการแอบชอบแล้วเราบอกว่าเรามีความสุขในการแอบชอบเราจะทำต่อไปโอเคเรารับสภาพได้ยินดีต่อความทุกข์นั้นแม้เขาจะชอบใครก็ตามเราจะแม้เขาจะไปรักใครเอ็นดูใครโอเคเราจะฝืนทนได้ไม่เป็นไรเราจะรับแล้วไปนอนร้องห่มร้องไห้ปัญญาอ่อนทำมิวสิกวิดีโอที่บ้านกูจะกระโถนตีกระบาลก็ให้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารับไหวทำไปเถิดแต่ถ้ารับไม่ไหวทำยังไงเดินออกมาซะเราจะได้ไม่มีความทุกข์ในปัจจุบันอย่าพยายามไปสร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้เกิดขึ้นในปัจจุบันอย่าไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้เกิดขึ้นในปัจจุบันเราต้องมีความสุขในปัจจุบันไม่มีก็ไม่ตายเออไปหาใหม่ เออประมาณนี้
เพื่อนฝากถามมาค่ะว่าชื่ออาจารย์เบียร์ผิดศีลไหมคะ
อะไรนะ
ชื่ออาจารย์นะคะผิดศีลไหมคะ
เพื่อนมึงคือใคร กูอยากรู้ตอนเนี้ยมึงหรือเพื่อนมึงที่เป็นคนถามกูว่ามึงมีปัญหากับกูนะที่กูตอบคำถามเมื่อกี้เนี่ย
เพื่อนค่ะ เพื่อนค่ะ
เพื่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
เพื่อนคนไหนชี้มาเลย ไหนอ๋อมันถามอาจารย์ว่าชื่อเบียร์ผิดศีลไหมกูไม่ได้แดกตัวเองนี่ ถ้ากูแดกตัวเองนะผิดศีลแน่ไงเอออ่ะคำถามต่อไปเอาทางนู้น
เอ่ออาจารย์เบียร์ครับ ถ้าสมมติว่าผมบวชแล้วผมไปกินสตาร์บัคตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้าบาปไหมครับ
สตาร์บัค
ใช่ครับ
ซื้อเองไหม
ซื้อเองครับผม
ถ้าซื้อเองผิดอยู่แล้วพระไม่สามารถซื้อขายเองได้ พระรับเงินรับทองเองไม่ได้ ให้รับเนี่ยรับผ่านไวยาวัจกรรับผ่านไวยาวัจกรใช้ผ่านไวยาวัจกรอยากได้อะไรไปแกล้งแก่ไวยาวัจกรไวยาวัจกรอยากกินวันนี้ฉันอยากฉันสตาร์บัคจังเลย ก็ให้ไวยาวัจกรไป ซื้อสตาร์บัคมาให้แต่ปัญหาสตาร์บัคเป็นนมไหม มีใส่นมไหมกาแฟที่จะกินอ่ะ
มีครับผม
อามีนมนมจัดเป็นอาหารถ้าเป็นอาหารพระไม่สามารถเลือกฉันได้โยมไปซื้อสตาร์บัคให้อาตมาหน่อยอยากฉันไม่ได้ปรับอาบัติเพราะเป็นเรื่องของอาหารอาหารเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ห้ามขอขอไม่ได้ไปบิณฑบาตโยมอยากกินปลาดุกผัดพริกจังเลยปรับอาบัติวันนี้อยากกินไข่ต้มน้ำปลาไก่ต้มน้ำปลาจังเลยปรับอาบัติเขาใส่อะไรต้องฉันอย่างนั้น ขอได้เช่นอะไรขอบาทขอจีวรมาทำหลังคาลงทำสร้างวิหารลงทำให้หน่อยบาทกำลังทะลุแล้วซื้อบาทมาให้หน่อยจีวรขาดค่ำค่าเก่าแล้วมีเงินอยู่ใช่ไหมไปซื้อจีวรมาให้อาตมาหน่อยที่ไวยาวัจกรฝากไว้ อันนี้ทำได้แต่ไปซื้อเองไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเวลา ไม่ได้อาหารไม่ได้ทั้งนั้นแต่ถ้าโยมจะเอาเงินไปซื้อสตาร์บัคมาถวายพระไม่เกินเที่ยงสามารถฉันได้แต่เกินจากเที่ยงวันไปแล้วเรียกว่าวิกาล วิกาละโภชนา วิกาละก็คือเกินกว่าเวลาที่กำหนดไว้ต่อการฉันฉันอาหารนั้นนมจัดเป็นอาหารจึงกินไม่ได้นอกการหลังเที่ยงกินนมไม่ได้ อย่างอาจารย์เนี่ยเวลาหลังที่อาจารย์กินข้าวมื้อแรกจบแล้วเนี่ย และอาจารย์ลุกออกจากเก้าอี้คือเรียกว่าอิ่มภาษาบาลีใช้คำว่าบอกภัตเมื่ออาจารย์บอกเลิกการกินแล้วคือแสดงอาการด้วยการลุกออกจากเก้าอี้อาจารย์จะหันกลับมากินข้าวอีกไม่ได้แล้วนั่นเรียกว่าเวลาในการบอกภัตอาหารนับเป็นวิกาละโภชนาของอาจารย์แล้วคือไม่สามารถวิกาละเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นว่าแปลว่ากลางคืนนะวิกาละคือเวลาอันไม่สมควรวิกาลยามวิกาลอย่างเงี้ยไม่ใช่ยามกลางคืนนะในยามหรือเวลาที่ไม่สมควรแต่ในกลางคืนก็จะใช้คำว่าราตรีราตรีเนี่ยคือกลางคืนเพราะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอเป็นผู้เว้นขาดจากการผลชนะฉันโภชนะคืออาหารเนี่ยในยามวิกาลและราตรี เพราะนั้นต้องแยกออกให้ชัดอย่างอาจารย์เนี่ยกินข้าววันละหนึ่งมื้อหลังจากมื้อนี้ที่กินเสร็จแล้วจะกินอีกไม่ได้ไปเรียกหาอาหารมาอีกก็ไม่ได้นมก็กินไม่ได้เพราะเกินกว่าเวลาที่กินได้แล้ว เเพราะนั้นก็ถามว่าถ้าซื้อเองผิดอยู่แล้วแต่ถ้ามีคนเอามาถวายในเวลาก่อนเที่ยงไม่ได้ผิดอะไรสามารถฉันได้ อ่ะคำถามต่อไปเข้าใจอยู่เนาะทำไมมึงจะบวชเหรอ
เปล่าครับถามไม่เฉย
อ๋อ นึกว่าจะบวชยี่สิบยังวะ อายุยี่สิบยัง ฮะ ยี่สิบสามทำไมยังนั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ ยังไม่ไปไหนอีกเหรอ <laughs> อ่ะคำถามต่อไป อ่ะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนู้นมีอีกไหม อ่ะตอนนั้นรอรอไว้เลยเอาตรงนี้ก่อน ยกมือยกมือ อ่ะ
อยากจะถามอาจารย์ครับว่าอ่าทำไมทุกวันเนี้ครับคนเราเวลาเข้าวัดนะครับมักจะเข้าวัดดังๆที่มีการอ่าลงหน้าหน้าทองเจิมมือเจิมอะไรเงี้ยครับทำไมแบบคนสนใจกับวัดแบบเนี้ยมากกว่าวัดที่เป็นสายปฏิบัติหรือเข้าไปเพื่อไปรับรู้ธรรมจริงๆอะครับอาจารย์
มันปัญญาอ่อนเนี่ยแค่นั้นเลย มันปัญญาอ่อนมันก็เลยไปวัดที่ไปลงนะหน้าทองสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามากกว่าจะไปหาวัดที่เป็นเหตุเป็นผลในการสอนหลักคำสอนพระพุทธเจ้า คำว่าปัญญาอ่อนที่อาจารย์ใช้ทุกวันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าโง่เง่าเต่าตุ่นนะคำว่าปัญญาอ่อนหมายความว่าตรงตัวเลยคือปัญญามันอ่อนปัญญาน้อยอ่ะ ปัญญาความรู้แจ้งเห็นจริงของมันมันน้อยรู้ในสัจจะความจริงเนี่ยมันน้อยไปก็เลยคิดว่าการไปเข้าวัดใหญ่การไปลงนะหน้าทองสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร้องขอรอผลโดยบันดาลเนี่ยจะสามารถช่วยชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เขาเข้าใจอย่างนั้นมาตลอดชีวิตเพราะอะไรทำตามประเพณีปู่ย่าตายายทำต่อๆกันมาตามๆกันมาแล้วคิดว่านี่คือสิ่งที่จริงสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใช่แล้วจะสามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตความเดือดเนื้อร้อนใจความทุกข์ร้อนในใจได้คิดว่าการลงนะหน้าทองเนี่ยจะสามารถทำให้มีเสน่ห์เลขยันต์สามารถสามารถที่จะอยากได้ใครก็ได้อยากมีอะไรกับใครก็มีและคำถามมันมีจริงไหมล่ะ ถูกป่ะสุดท้ายแล้วถ้าเราบอกว่าการลงนะหน้าทองมันมีจริงแล้วมันจะมีคนอกหักในโลกนี้เหรอถ้าการลงนะหน้าทองมันทำให้มีเสน่ห์จริงใบหย่าในโลกนี้จะมีไหมก็คงต้องไม่มีถูกป่ะแต่ในปัจจุบันการแต่งงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนหย่าจดทะเบียนสมรส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จดทะเบียนหย่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าการลงนะหน้าทองเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนในโลก มันเซ็นทะเบียนหย่ากันหย่าร้างกันในประเทศเราถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะหลังจากการไปจดทะเบียนสมรสก็ถ้ามันมีของพวกนี้จริงทำไมการหย่าร้างกันจึงเกิดขึ้นได้ในโลกแล้วเกิดขึ้นมากเสียด้วย ถ้ามีเสน่ห์จริงทำไมรักษาผัวตัวเองไว้ไม่ได้ถ้ามีเสน่ห์จริงทำไมรักษาเมียตัวเองไว้ไม่ได้เพราะอะไรก็เพราะมันไม่มีจริงไงมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งสันดานคือการกระทำทางกายวาจาของแต่ละคนแต่ละครอบครัวมันจึงเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันการหย่าร้างกัน การทิ่มแทงกันด้วยวาจาห่อปากเพราะการทะเลาะเบาะแว้งกันในโลกเนี่ยคือหนึ่งมีความอิจฉาริษยาต่อกันสองคือมีความตระหนี่ถี่เหนียวหวงกั้นต่อกันและกันมันจึงเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนำมาซึ่งการเบียดเบียนด้วยการหย่าร้างกันเกิดความหมดรักกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นนั่นแหละจึงเรียกว่าปัญญาอ่อน จบเลยง่ายๆสั้นๆแค่นี้เพราะฉะนั้นใครไม่อยากปัญญาอ่อนก็ไปเลือกเข้าวัดที่เขาสอนธรรมะตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าใครอยากจะปัญญาอ่อนเดินไปลงนะหน้าทองสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พุทธมาก็เชิญปัญญาอ่อนต่อไปแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์ไม่ได้แอนตี้แต่ความเชื่อของใครแต่อาจารย์ชี้ให้เห็นโทษภัยว่าอะไรมีเหตุผลอะไรไร้เหตุผลอะไรมันส่งผลจริงต่อชีวิตของเราอะไรส่งผลต่อชีวิตจริงของเราไม่ได้เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอยู่กับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ในชีวิตของเราอย่างเงี้ยเนี่ยคือเหตุผลที่อาจารย์พยายามออกมาพูดออกมาบอกสอนอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราเป็นนักศึกษาเราควรจะยืนอยู่บนพื้นฐานของคำว่าหลักเหตุหลักผลไม่ใช่ไปยืนอยู่บนความเชื่ออืม ประมาณนี้เนาะ อ่ะต่อไป จ้ะ
เพื่อนฝากถามค่ะอาจารย์
เพื่อนฝากถามไปแล้วกูรำคาญแล้วไอ้คำว่าเพื่อนฝากถามเนี่ยไหนเพื่อนมึงคนไหน
สามคนนี้ค่ะอาจารย์
ไหนยกมือหน่อย
ยกมือหน่อย ยกมือหน่อย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะอาจารย์
ผู้หญิงกูต้องเคลี้ยงกระโถนหนักๆเลยนะ อ่ะถามฝากถามว่า
เขาฝากถามว่าสิบหกนี้ออกอะไรคะ
อะไรนะ
สิบหกนี้หวยออกอะไรคะ
สิบหก
ใช่
หวยออกอะไร
ใช่
เรื่องของมึงกูไม่บอกมึงหรอก พอเวลากูให้ไปเดาหวยกันแม่นหน่อยห้าหกงวดนี่เอากันใหญ่นะเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้กูไปไหนมีแต่หวยเต็มไปหมดนะ มึงเล่นหวยด้วยเหรอ
หนูไม่เล่นเพื่อนฝากถามค่ะ
แล้วเพื่อนเล่นไหม
เพื่อนหนูเล่นนะอาจารย์
เล่นเยอะไหม
น่าจะเยอะนะอาจารย์ช่วงนี้
โหกูสงสารพ่อแม่มึงจริงๆเลย อย่าไปเล่นมันเลยมันไม่มีประโยชน์หรอกการเล่นหวยรวยเบอร์มันไม่ได้รวยจริงหรอกคำถามคือถ้าอาจารย์รู้จริงว่าหวยออกเลขอะไรกูจะบอกมึงเพื่อกูก็ไปกว้านซื้อเองไปซื้อเองไม่ถูกไม่ดีกว่าเหรอใช่เปล่าไม่ต้องทำงานทำการแล้วในชีวิตเนี่ยเอาเงินเอาทองไปบำรุงฟุ้งเฟ้อเหิมตัวเองดีกว่าถูกต้องปะล่ะ ถ้ามันมีคนในโลกรู้หวยรวยเบอร์เวลาเราไปถามไอ้พวกหมอดูร่างทรงเนี่ยเลขออกอะไรหวยออกอะไรขอให้รวยทีเถอะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทีเถอะมึงไปถามกับอีกคนนั้นเคยถูกรางวัลที่หนึ่งหรือยัง ยังแล้วมันถ้ามันรู้เลขจริงอ่ะมันไม่ไปเดินกว้านซื้อเลขเองแล้วมารวยเองไม่ดีกว่าแล้วมันจะไปแบ่งปันเงินคนอื่นทำไมสุดท้ายแล้วตัวมันเองก็ยังไม่ได้รวยแล้วเราจะไปขวนขวายให้หาเลขจากสิ่งเหล่านั้นไปเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์ไม่กอบด้วยประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะนั้นไม่ต้องไปสนใจไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตแล้วหวยเนี่ยเรียกว่าอบายมุข อบายมุขเนี่ยเรียกว่าตาทางเสื่อมแห่งทรัพย์ ดังนั้นมันจะเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์วิธีการนั้นเป็นนักศึกษาเนี่ยใครเรียนบัญชีบ้างอะ ต้องเรียนบัญชีป่ะ พวกคณะบริหารต้องเรียนบัญชีนี่เรียนบริหารมีป่ะอ่ะมีมันต้องเรียนบัญชีแหละบัญชีหนึ่งบัญชีสองบัญชีธุรกิจมันต้องมีอยู่แล้วมันเป็นบัญชีพื้นฐานแต่ผู้ที่เรียนพวกคณะนิเทศศาสตร์คงไม่ได้เรียนบัญชี เวลาเราเรียนบัญชีลองกลับไปทำรายรับรายจ่ายง่ายๆไม่ต้องเรียนบัญชีทำรายรับรายจ่ายก็ได้ ทำข้างหนึ่งเนี่ยรายรายจ่ายทำอีกข้างหนึ่งรายได้ ลองทำนะ มึงจ่ายซื้อหวยไปกี่บาทเขียนลงมาช่องนี้เลยอีฝั่งนี้มึงถูกหวยกี่บาทรวมเลยหักค่าใช้จ่ายไว้นะอย่าไม่หักนะแล้วมึงเขียนเลยรายรับเท่าไหร่แล้วไปรอดูสิ้นปีว่ามึงขาดทุนหรือได้กำไร มึงว่าขาดทุนหรือได้กำไร ขาดทุนแน่นอนเจ๊งรับประกันไม่เหลือผ่านไป สามสี่ งวดมึงก็เจ๊งบงแล้วบอกให้ไม่มีทางรอดถึงสิ้นปีหรอกแต่สุดท้ายเรายังเลือกที่จะเล่นต่อไปไหม เล่นก็เรื่องของมึงอะนะ ถ้าจะเล่นต่อไปกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ไม่รู้จะสรรหาขุดคำอะไรมาด่านะ คือมันเป็นทางเสื่อม เราจำไว้พวกนี้เรียกว่าโภคทรัพย์มันเป็นบุญเก่าของเราถ้าวันหนึ่งเราเล่นหวยแล้วมันจะถูกนะเดี๋ยวมันจะถูกของมันเองถ้ามันไม่ถูกซื้อให้ตายก็ไม่มีวันถูกจำไว้ เรียกว่าโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญดังนั้นขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีสติสัมปชัญญะให้รู้จักประมาณในการเล่นอย่าเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองเออแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันจะถูกมันถูกอยู่แล้วไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมันถ้ามันจะถูกมันถูกมันไม่ถูกเล่นให้ตายขวนขวายให้ตายมันก็ไม่ถูก ประมาณนี้เนาะ อ่ะมีคำถามอีกไหม อ่ะ ได้อีกคำถามอีกสองคำถามอ่ะตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้อะไรก็ตรงนี้อ่ะ แค่นี้เนาะ
อาจารย์หนูถามสองคำถามได้ไหมคะ
ไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ค่ะไอ้ไอ้เสื้อน้ำเงิน
อ่ะ อ๋อไอ้คนชั่วที่สุดเนี่ยนะ
อันนี้คำถามจากทางบ้านค่ะอาจารย์มีเพื่อนฝากถามมา อ่าเพื่อนมันมีคนคุยค่ะแล้วก็เหมือนเลิกคุยกับคนคุยไปแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนแบบเหมือนตกลงกันแบบว่าเออจะไม่หายไปแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งเขาหายไปเลย อาจารย์คิดว่าเขาเขาต้องรู้สึกยังไงเหรอคะ
ต้องรู้สึกฉลาดได้แล้วนะ ว่าเขาหายไปจากมึงแล้วต้องรู้ได้แล้วว่าเขาหายไปไหน มันมีอยู่สองกรณีคือตายไปแล้วกับสองคือเขาไปหาคนใหม่แล้วนะมันก็มีอยู่แค่สองอย่าง เพราะฉะนั้นควรแก่การรู้สึกอะไรควรแก่การรู้สึกมีสติรู้ตัวได้แล้วว่าเขาไม่เอามึงแล้วตอนที่เขาไปจากมึงแล้วควรจะรู้แก่ตัวได้แล้วว่าไม่ใช่ว่ามานั่งรอคอยกันอยู่ว่าเออเดี๋ยวเขาคงกลับมาเองแหละ กูว่ารอคอยหมากลับบ้านยังง่ายกว่ารอคอยผัวนะกลับบ้านกูมั่นใจได้เลยวิธีการคืออะไรกลับมาอยู่กับตัวเองยอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาเดินออกจากเราไปแล้วเออตั้งสติใหม่ คำถามต่อไป
ค่ะ อ่าไอ้พวกที่ล้อชอบชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่คนอื่นนี่บาปไหมคะอาจารย์
ก็บาปมันมีเจตนาอันนี้ผิดอยู่แล้วนะมันมีเจตนาทำให้เรารู้สึกเดือดดาลเดือดเนื้อร้อนใจอันนี้เป็นมโนกรรมเป็นวจีกรรม อันนี้ผิดอยู่แล้วนะอย่าไปล้อชื่อพ่อชื่อแม่ชาวบ้านเขานะ มันไม่ดี
แล้ว ค่ะแล้วถ้าเราล้อกลับนี่เราบาปด้วยไหมคะ
เอาก็มึงเลวกว่ามันนะถ้างั้นอ่ะ เขาด่ามึงมาเขาเลวแล้วไงมึงด่าเขากลับก็เลวหนักกว่าเดิมไง พุทธเจ้าบอกว่าใครด่าเรามาเนี่ยเขาเลวแล้วเราด่าเขากลับเราเลวกว่าเขาเพราะเรามีเจตนาประทุษร้ายยิ่งกว่าเขาเพราะเวลาเขาด่าเรามาเนี่ยเราก็โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเวลาเราจะด่าเขากลับเราก็พยายามคิดค้นวิธีการที่จะด่าเขาเจ็บกว่าเดิมอย่างเงี้ยเราจึงเลวกว่าเขา อ่ะ กล้องไม่หันกันเลยเหรอ อ่ะถามเลย
ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปไหว้พระขอพรแล้วเราสวดมนต์ผิด เราจะได้พรข้อนั้นไหมคะ
แสดงว่ามึงไม่ได้ฟังที่กูสอนมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลย วันนี้กูมาเสียประโยชน์มากเลยนะเนี่ย อาจารย์พูดว่ายังไง การอ้อนวอนล้อคอยรอรอคอยรอผลหวังผลโดนบันดามีไหม ไม่มีดังนั้นเวลาเราไปขอพร มันจะได้ไหม มันย่อมไม่ได้พรนั้นด้วยการขอแต่มันจะได้ด้วยอะไรด้วยการลงมือกระทำเช่นเราไปขอให้ตัวเองเนี่ยเรียนจบ เราคิดว่าเราจะได้พรนั้นไหมไม่มีทางได้พรนั้นจนกว่าเราจะอะไรไปสร้างเหตุปัจจัยในการตั้งใจเรียนเพื่อให้ตัวเองเรียนให้จบตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนเนี่ยเรียกว่าพร พรอันประเสริฐสูงสุดเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีในเวลาใดเวลานั้นเรากำลังทำอะไรอยู่กายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตถ้าเราทำตามความสุจริตตามทางกายวาจาใจได้เนี่ยเรียกว่าพรอันประเสริฐสูงสุดพรคือการลงมือกระทำแล้วได้รับผลจากการลงมือกระทำนั้นแล้วเป็นไปตามความคาดหวังของเรานั่นแหละเรียกว่าพรนั่นแหละเรียกว่ามงคล เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไปนั่งสวดมนต์สวดผิดไม่ผิดสวดถูกไม่ถูกไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือมึงทำไหมถ้าไม่ทำไม่มีผลอะไรแม้แต่อ้อนวอนสวดมนต์ถูกแต่ไม่ลงมือกระทำให้ตายก็ไม่ได้ดังนั้นไม่เกี่ยวกับการสวดการอ้อนวอนขอร้องพรหวังผลสวดผิดสวดถูกไม่เกี่ยวเกี่ยวกับการลงมือกระทำของตัวเองถ้าลงมือทำย่อมได้รับผลแต่อย่าไปคาดหวัง ไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันถูกมันผิดไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะได้หรือไม่ได้หน้าที่เรา สร้างเหตุปัจจัยไปตามความเป็นจริง เป็นแบบไหนปล่อยให้มันเป็นไปแบบนั้นเช่นเรากินข้าวอ่ะ เราจำเป็นต้องมานั่งคาดหวังไว้ว่ามันจะอิ่ม ไหนขอดูหน่อยใครกินข้าวคาดหวังว่า จงอิ่มจงอิ่มหรือไปนั่งสวดมนต์หรือไปนั่งจุดธูปฉันจงอิ่มเถอะสรุปมึงตายหรือยังเนี่ยจุดธูปตั้งถาดอาหารอยู่ข้างตัวเองแล้วหวังให้ตัวเองอิ่มไม่ต้องหน้าที่เราแค่อะไรกินเข้าไปมันอิ่มตอนไหนก็ตอนนั้นถูกไหมไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันต้องอิ่มภายในห้านาทีอิ่มภายในสิบนาทีไม่ต้องเราแค่กินไปเรื่อยๆอิ่มตอนไหนก็คืออิ่มตอนนั้นแล้วต้องไปนั่งคาดหวังว่ามันจะขี้ตอนไหนคาดหวังไหมไม่ต้องไปคาดหวังเดี๋ยวเวลากระบวนการร่างกายกระบวนการทางร่างกายมันเป็นยังไงเดี๋ยวมันก็ไปขับถ่ายขี้เยี่ยวตามเหตุตามปัจจัยของมันเองเพราะทุกอย่างมันเดินตามเหตุและผลตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตัวเราเอง ไม่มีการร้องขอรอผลดลบันดาลไม่มีทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นตัดเรื่องการขอพรออกจากชีวิตเราไปเลยไม่มีเวลาไปกราบไหว้พระพุทธรูปไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้เพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีระลึกนึกถึงหลักคำสอนเพื่อจะได้นำหลักคำสอนของสิ่งที่เรากราบไหว้มาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้แล้วเราจะได้นำหลักการสอนนั้นมาแก้ไขชีวิตเรามาดำเนินการในชีวิตเราสุดท้ายเราจะได้รับผลหรือรับพรตามการกระทำทางกายวาจาใจของเรานั้นเออประมาณนี้เนาะโอ้ยมึงเอาซะกูเจ็บคอแล้วเนี่ยอ่ะต่อคำถามสุดท้ายป่ะอ่ะสุดท้ายนี่นี่นี่
ถ้าหนูรู้สึกว่าเพื่อนเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วหนูเรียกเพื่อนว่าพระพุทธเจ้าแต่เพื่อนไม่โกรธนะคะจะบาปไหม
เรามีเจตนาว่ายังไง เจตนาในใจเรามีเจตนาในการปรามาสว่าร้ายพระพุทธเจ้าไหมมีเจตนาต้องการดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นพระพุทธเจ้าไหมไม่มีถ้าไม่มีก็ไม่บาปแต่มันเป็นการเขาเรียกอะไรมันเป็นการหมิ่นอะหมิ่นโดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจดังนั้นการเอาของสูงคำว่าของสูงนี่ไม่ใช่ว่าสูงเกินฟ้าแต่เราต้องอยู่ว่าอยู่ในบริบทหรือฐานะของความเคารพไอ้ที่เราเรียกกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยพอเวลาเราไปพูดถึงชื่อพระพุทธเจ้าในการเอาลักษณะบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาล้อมาล้อมาเลียนหรือมาแบบมีเจตนาล้อเลียนอะไรพูดได้ง่ายหรือแซวเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็มีเจตนาในการประทุษร้ายอยู่เหมือนกันแต่เราไม่ได้มีเจตนาอาฆาตแต่มันมีเจตนาประทุษร้ายแบบเล่นกันอะเล่นกันในฐานะเพื่อนอันเนี้ยมันก็ลักษณะเข้าข่ายล้อเลียนการล้อเลียนนี้ก็มีวิบากกรรมนะมีวิบากกรรมเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงอย่าไปแตะต้องถึงพระพุทธเจ้าดีที่สุดอ่าอันนี้จะดีกว่าน่าจะหมดแค่นี้เนาะก็ไม่มีแล้วใช่ปะไม่มีโอเคไม่มีใครรออยู่เนาะโอ้พอแล้วเนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้วเดี๋ยวพอเวลาจะหมดเวลามันจะมีคนตั้งคำถามไม่ทันแล้วเอาไว้โอกาสหน้าถ้าจะมีโอกาสมาอีกก็เดี๋ยวเอามาตอบคำถามต่อไปถามในไลฟ์สดนะเออโดยเฉพาะพวกมึงเนี่ยกูอยากให้มึงไปถามในไลฟ์สดมาก <coughs> ก็ฝากหลักเกณฑ์หลักการคำสอนพระพุทธเจ้าให้พวกเราเนี่ยตั้งใจในการศึกษาลองเริ่มต้นในการศึกษาถามตอบแบบนี้เยอะๆถ้ามีเวลามากกว่านี้อาจารย์ก็จะอยากถามตอบมากกว่านี้แต่อย่างบางที่ไปเนี่ยอาจารย์ไม่บรรยายเลยนะเพราะเหมือนเขาเอาคำถามมารอไว้เลยอาจารย์ก็ตอบคำถามเลยมันก็สนุกสนานเฮฮาดีแล้วมันได้ความรู้เจาะจงไปที่พวกเราโดยหลายคนเพราะว่าบางทีอาจารย์ตั้งคำถามให้พวกเราไม่ได้แต่พวกเราในฐานะวัยรุ่นด้วยกันเองเนี่ยเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราสงสัยกันโดยมากเราจะสงสัยเรื่องอะไรก็ไว้วาระโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสกลับมาอีกไม่ตายซะก่อนนะหรือไม่ติดคุกซะก่อนอย่างเงี้ยนะหลายคนก็จ้องจะเอากูเข้าคุกให้ได้เหมือนกันนะแต่ยากบอกเลย ก็พยายามจะกลับมาสอนธรรมะแล้วก็พยายามรอบหน้าไปไปได้ก็เดี๋ยวจะมาตั้ง คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามกันเลยอย่างเดียวมันก็จะได้เข้ากันได้กับบริบทของพวกเรากันโดยตรงก็จะขออนุโมทนาสาธุกับนักศึกษาทุกคนนะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังในวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตน ตั้งใจในการใช้ชีวิตขอให้เรียนจบตามบริบทที่ตัวเองได้วางวางแผนไว้เมื่อเรียนจบไปแล้วก็ขอให้ตั้งหลักตั้งเกณฑ์ในการที่จะทำสัมมาอาชีพมีอาชีพชอบในการหาเลี้ยงชีวิตของตัวเองอย่าหาเลี้ยงชีวิตผิดอย่าดำเนินชีวิตด้วยความผิดใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้มีความสุขในปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้นไปใครมีความทุกข์ร้อนเรื่องอะไรอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในการใช้ชีวิตไปนั้นได้โดยเร็ววันถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนในปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ